ITWelcomeToDerry
เออ
ย้อนไปนู่นเลยครับ หนึ่งเก้าหกสอง
คือว่าฉันชื่อริท
ฉันวิว
อ่าวิว
เราจะเช่าบ้านในเมือง อยู่ฐานทัพมาสิบปี ผมว่าภรรยาผมคงจะอยากสัมผัสชีวิตปกติบ้างแล้ว
ถ้ามองหาชีวิตปกติแล้วก็ คุณสองคนต้องชอบเดอรี่แน่
มึงมาหาชีวิตปกติในเดอรี่สบายแล้ว
ไหมคุณแฮนลอน
มันยากที่จะไม่คิดถึงสิ่งที่คุณ
สบายแล้ว พวกมึงสบายแล้ว ปกติสุด พอมันเป็นพีเรียด มันย้อนยุคมันอะไรแบบนี้มันแบบ งานพ็อปงานอะไรแม่งสวยมากอะชอบแบบนี้มาก
มีเรื่องเกิดขึ้นที่นี่ แต่เราไม่ค่อยพูดถึงมันกัน
อ่าใครจะไปพูดถึงพูดถึงก็
พูด
พวกเขายังไม่เคยเจอศพ แต่เราอาจสืบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่
ฝีมือคนจรจัดหรือเปล่า
เด็กหายเด็กหาย
คิดว่ามีคนลักพาตัวเด็กไปไว้ใต้ดินหรือเปล่า
โคตรอยากดูอ่ะ
ในท่อระบายน้ำ
น่าดูจัดอ่ะ